สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเก็บของโดยไม่ต้อง ไปเช่า store ในเมืองนะครับ คือปกติถ้าเกิดเราจะเก็บของในเมืองของเราเนี่ย ช่องเก็บของอ่ะมันจะมีแค่แถวบนแถวเดียวเนาะตามเมืองต่างๆ อย่างเช่น เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเมืองที่ผมไม่ได้ซื้อ store ไว้ อย่างนี้ครับ มันจะมีแค่แถวเดียวนะครับ โดยการที่เราถ้าเราจะเพิ่มช่องอื่นๆเนี่ย เราต้องไปซื้อบ้านที่เป็น storage อย่างเงี้ยครับผม พอไปซื้อพวกนี้ปุ๊บ โดยใช้ Con นะครับ พอซื้อปุ๊บ ตรง store ของเราเนี่ยครับ ช่องมันก็จะเพิ่มขึ้นมาตามที่เราซื้อเลย แต่อันนี้ครับ มันเป็นวิธีการประหยัด Con ก็คือว่าให้เรานะครับ เดินมาที่NPC ม้านะครับผมที่เมืองไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็มาที่ shop นะครับ ซื้อม้ามาตัวหนึ่งนะครับ เป็น wagon นะครับผม เราซื้ออันนี้เลยนะครับ180,000ก็คือ มันจะจุได้ 14 ช่องนะครับผม เราก็จะซื้อมันมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปลงทะเบียนม้านะครับผม โอเค regis เลย ใส่ชื่อครับผม โอเค แล้วเราก็เรียกมันออกมาครับผม เสร็จแล้วเราก็จะได้ม้าที่มีช่องว่างๆอยู่ 14 ช่องนะครับ ผมก็จะเอาของ ที่ผมจะเก็บนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ใส่เสร็จปุ๊บ ผมก็เอามันมาเก็บนะครับผม แล้วก็เช็คอินเข้าไป ซึ่งเมืองเมืองนึงเนี่ยครับ เราสามารถเก็บ รถมาได้3คันนะครับผมตอน1เมืองนะครับ ตอนหนึ่งพื้นที่การเก็บม้าครับผม แต่ละเมืองเนี่ย เราสามารถเพิ่มช่องตรงนี้ได้นะครับ โดยการที่เราไปซื้อเป็น เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะครับ จำชื่อไม่ได้ นี่ Orange อันนี้นะครับผม ถ้าเราซื้อปุ๊บ มันก็จะเพิ่มสล็อตของ Stable นะครับ ก็คือช่องเก็บม้าเนี่ยเพิ่มให้นะครับผม แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ เราก็ดูตามความเหมาะสม ถ้าอยากใช้เยอะๆก็ซื้อเอานะครับผม ถ้าขยันหน่อยก็อาจจะไปที่เมืองอื่นนะครับ อย่างเช่นไฮเดลด้วยวีเลียด้วยคาปิออนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราก็จะมีที่เก็บของ เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการเก็บของโดยไม่เสีย Con นะครับผม โอเคครับ มันจะมีวิธีการ เก็บ item อีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่ง วิธีนี้ก็คือ ให้เรานะครับส่งของนะครับผม ไปเมืองไหนก็ได้ที่เรา จะเก็บของนะครับผม ไอของพวกนี้เราสามารถใส่ได้100ช่องนะครับ ก็เราก็กดส่งไปได้เลย แล้วก็ ตอนที่เราจะไปรับของเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งรับก็ได้นะครับผมมันก็จะตันอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นเหมือน storage อีกอย่างหนึ่งนะครับผม แต่มันก็จะได้แค่100ช่องนะครับแล้วก็เราก็จะส่งของไปเมืองต่างๆไม่ได้อีกนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปรับมันนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราสร้างตัวนะครับผมคือสร้างมาให้ครบเลยครับสร้างมาเยอะๆเลย แล้วก็ให้เอาแต่ละตัวเนี่ย มาเป็นคลังให้เราแทนนะครับโดยที่ แนะนำว่าให้เล่นจน มีกระเป๋าครบนะครับผม ก็จะได้ คลังอีกตัวหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ5แถวมันจะอยู่ราวๆตรงนี้นะครับ5แถวแล้วก็ขาดอยู่ประมาณช่อง2ช่องตรงนี้ นะครับผมส่วน quest กระเป๋านะครับเรากด O ขึ้นมานะครับ เวลาเราสร้างตัวใหม่แล้วก็ทำตาม quest สีดำหรือว่า quest สีเหลืองไปนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าขาดตกเหลือตรงไหนก็ให้มากดตรงนี้ครับผม suggestion นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี quest ที่เป็นกระเป๋านะครับผม ผมไม่แน่ใจชื่อมันน่าจะชื่อว่า นี่ inventory expansion นะครับ ก็แล้วแต่ patch นะครับบาง patch ก็เป็นกระเป๋าเป็น bag อะไรอย่างเงี้ยครับลองกดดูมันก็จะมี quest พวกนี้ครับให้เราไปทำนะครับแล้วก็กดที่มันแล้วก็มันจะเดินไปให้นะครับผมแล้วก็ทำตาม quest นะครับง่ายๆนะครับผม ก็เราก็จะได้ช่องเพื่อที่จะมาเก็บของอย่างนี้ครับโล่งๆแล้วก็อยากเก็บอะไรแล้วก็เอาของเก็บไว้ที่ตัวรองปุ๊บ เวลาจะใช้เราค่อยเอามาจะเอาไปขายเลยหรือว่า จะค่อยเอาเก็บกลับมาที่คลังเดิมก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เท่าที่ผมใช้อยู่ก็มี3วิธีนี้ครับผมในการเก็บของโดยไม่ต้องเปลือง con ในการเช่า store เยอะๆนะครับผมไม่อย่างนั้นต้องเช่า store เยอะมากถ้าเราจะดองของทำอะไรทั้งหลายแหล่นะครับผมอย่างเช่นบางทีผมก็ ดอง ใบบอสไว้อะไรประมาณนี้ครับผมบางทีก็ดองอุปกรณ์อะไรไว้เป็นต้นนะครับยังไงก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ